เดี๋ยวดูตัวอย่างอีกหนึ่งตัวอย่างนะครับ ถังขนาด แปดสิบ ลิตรนะครับบรรจุสารทำความเย็น หนึ่งสามสี่ เอ มวล สี่ กิโลกรัมนะครับ ความดัน หนึ่งร้อยหก หนึ่งร้อยหกสิบ เค พี เอ นะครับ อันนี้เป็นถัง นะครับ ภายในบรรจุสารทำความเย็นนะครับ หนึ่งสามสี่ เอ อันนี้เป็น อาร์ หนึ่งสามสี่ เอ นะครับ ซึ่งมีมวล มวลเท่ากับ สี่ กิโลกรัม แล้วก็ความดันเท่ากับ หนึ่งร้อยหกสิบ เค พี เอ นะครับ ทีนี้โจทย์ นะครับ ต้องการ บอกปริมาตรมาด้วยนะครับ ปริมาตร แปดสิบ ลิตร นะครับ โจทย์ต้องการให้เราหาอุณหภูมินะครับ คุณภาพไอ เอนทาลปี แล้วก็ปริมาตรในส่วนที่เป็น เป็นไอนะครับ ก็มาดู ตรงนี้นะครับ โจทย์ไม่ได้กำหนดว่ามีสถานะเป็นอะไร เพราะฉะนั้นอันดับแรกเราต้องเช็คดูก่อนว่า สภาวะที่กำหนดมาเนี่ยนะครับ มีสถานะเป็นอะไร นะครับ ตอนนี้โจทย์บอก ปริมาตรทั้งหมด แปดสิบ ลิตร ซึ่ง แปดสิบ ลิตรตรงนี้เราต้องทำให้เป็น ลูกบาศก์เมตรนะครับ นะครับ หนึ่งลูกบาศก์เมตรมี หนึ่งพัน ลิตรนะครับ เพราะฉะนั้น อันนี้จะเท่ากับ ศูนย์จุด ศูนย์แปด ลูกบาศก์เมตรนะครับ และบอกมวลมาให้ เพราะฉะนั้นเราก็สามารถที่จะ หาปริมาตรจำเพาะ นะครับ เมื่อเราได้ปริมาตรจำเพาะเราก็จะไปเทียบกับค่า วี เอฟ และ วี จี นะครับ อันดับแรกเรา รู้คุณสมบัติที่โจทย์กำหนดให้มา เพราะฉะนั้นเราจะได้ปริมาตรจำเพาะของสารทำความเย็นเท่ากับ V หารด้วยมวลนะครับ ก็คือ ศูนย์จุด ศูนย์แปด หารด้วย สี่ กิโลกรัมนะครับ ก็จะได้เท่ากับ ศูนย์จุดศูนย์สอง ลูกบาศก์เมตร ต่อกิโลกรัม หลังจากนั้นเราก็จะไปดู ตารางคุณสมบัติของ หนึ่งสามสี่ เอ นะครับ ตารางคุณสมบัติ หนึ่งสามสี่ เอ ก็จะมี สอง ตารางนะครับ เป็นตาราง Table Temperature นะครับ กับตาราง เอ สิบสอง เป็น Pressure Pressure Table นะครับ เราใช้ตาราง เอ สิบสอง นะครับ เพราะว่าเรารู้ความดัน หนึ่งร้อยหกสิบ เค พี เอ อันนี้เป็นตาราง Pressure Table นะครับ ของ หนึ่งสามสี่ เอ ที่ความดัน หนึ่งร้อยหกสิบ ตรงนี้นะครับ เราก็จะดู วี เอฟ กับ วี จี นะครับ เพราะฉะนั้นจะได้ วี เอฟ เท่ากับ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ศูนย์เจ็ดสี่สามเจ็ด นะครับ และ วี จี เท่ากับ ศูนย์จุดหนึ่งสองสามสี่แปด นะครับ อุณหภูมิอิ่มตัวนะครับ ลบ สิบห้าจุดหกศูนย์ จากตาราง เอ สิบสอง นะครับ ที่ความดัน หนึ่งร้อยหกสิบ เค พี เอ นะครับ กิโลปาสคาล จะได้ วี เอฟ เท่ากับ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ศูนย์เจ็ดสี่สามเจ็ด ลูกบาศก์เมตรต่อกิโลกรัม และ วี จี เท่ากับ ศูนย์จุดหนึ่งสองสามสี่แปด ลูกบาศก์เมตรต่อกิโลกรัมนะครับ อันนี้เป็นค่า วี จี และ วี เอฟ ที่สภาวะ หนึ่งร้อยหกสิบ เค พี เอ แต่ของเรานะครับในโจทย์กำหนดมาที่สภาวะ หนึ่งร้อยหกสิบ เค พี เอ เนี่ยมีปริมาตรจำเพาะนะครับ เท่ากับ ศูนย์จุดศูนย์สอง เมื่อเราดูที่ พี วี diagram นะครับ ที่ความดัน หนึ่งร้อยหกสิบ สมมุติอยู่ตรงนี้นะครับ หนึ่งร้อยหกสิบ เค พี เอ ตรงนี้ความดัน หนึ่งร้อยหกสิบ เค พี เอ นะครับ ปริ ปริมาตร วี เอฟ เพราะฉะนั้นตรงนี้ ก็คือปริมาตร วี เอฟ นะครับ เท่ากับ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ศูนย์ เจ็ดสี่ สามเจ็ด และตรงนี้เป็น I อิ่มตัวนะครับ เป็นปริมาตร วี จี ก็คือ ศูนย์จุดหนึ่งสอง สามสี่แปด เพราะฉะนั้นปริมาตรของเรานะครับคือ ศูนย์จุดศูนย์สอง ตรงนี้นะครับ ซึ่งจะมากกว่า วี เอฟ นะครับ แต่ไม่เกิน วี จี นะครับ แสดงว่าปริมาตรของเราจะอยู่ประมาณตรงนี้นะครับ ศูนย์จุดศูนย์สอง นะครับ ตรงนี้ ศูนย์จุดศูนย์สอง เมื่อเราลากขึ้นไปนะครับ ตัดกับเส้นที่ หนึ่งร้อยหกสิบ ตรงนี้นะครับ เป็นสภาวะที่อยู่ในโดมนะครับ สรุปแล้ว สภาวะที่โจทย์กำหนดให้มา ก็จะมีสถานะเป็น ของผสม นะครับ สภาวะ ที่กำหนดให้ เป็นของผสมอิ่มตัวนะครับ โจทย์ข้อที่หนึ่ง ข้อ A นะครับ ต้องการให้เราหาอุณหภูมิ เพราะฉะนั้นอุณหภูมิก็จะเท่ากับอุณหภูมิอิ่มตัวนะครับ T เท่ากับ T saturate นะครับ ที่ หนึ่งร้อยหกสิบ กิโลปาสคาล ก็จะได้เท่ากับ เมื่อกี้ที่เราเปิดตารางนะครับ ลองดูนะครับ ที่ หนึ่งร้อย หกสิบ นะครับ หนึ่งร้อยหกสิบ เค พี เอ อุณหภูมิอิ่มตัวก็คือ ลบสิบห้าจุดหกศูนย์ องศาเซลเซียสนะครับ ตรงนี้ ลบ สิบ ห้าจุดหกศูนย์ องศาเซลเซียสนะครับ ต่อไปข้อ B ข้อ B โจทย์ต้องการให้เราหาคุณภาพ I นะครับ ก็คือค่า x นะครับ จากสูตรที่เราเคยเรียนมานะครับ ค่า x เท่ากับ mg หารด้วย mt นะครับ ตอนนี้โจทย์กำหนดค่า mt มาก็คือ สี่ กิโลกรัมนะครับ แต่ mg ไม่รู้นะครับ หาไม่ได้ แต่สิ่งที่เราจะหาได้เราก็จะหาได้จาก v นะครับ v เท่ากับ vf บวกด้วย x vfg นะครับ เราย้ายข้างนะครับ ก็จะได้ x เท่ากับ v ลบ vf หารด้วย vfg นะครับ ก็จะได้ x เท่ากับ v ก็คือ ศูนย์จุดศูนย์สอง นะครับ ลบด้วย vf เมื่อกี้ที่เราหาได้ก็คือ ศูนย์ จุดนี่ครับ vf ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ศูนย์เจ็ดสี่สามเจ็ด ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ศูนย์เจ็ด สี่สามเจ็ด หารด้วย วี เอฟ จี วี เอฟ จี ก็คือ วี จี ลบ วี เอฟ นะครับ เท่ากับ ศูนย์จุด หนึ่งสองสามสี่แปด ลบ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ศูนย์ เจ็ดสี่สาม นะครับ ก็จะได้ค่า x เท่ากับ ศูนย์จุดหนึ่งห้าเจ็ด เพราะฉะนั้นนะครับ ก็จะได้คุณภาพ I หรือว่าปริมาณ I เท่ากับ สิบห้าจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ค่า x ต่อไปข้อ C นะครับ โจทย์ต้องการให้เราหา enthalpy นะครับ ซึ่ง enthalpy เราก็ ใช้สูตรนี้เลยครับ H เท่ากับ เอช เอฟ บวกด้วย x เอช เอฟ จี นะครับ แล้วก็ไปเปิดตาราง เอ สิบสอง นะครับ หาค่า เอช เอฟ กับ เอช เอฟ จี นะครับ ที่ หนึ่งร้อย หกสิบ ที่ หนึ่งร้อยหกสิบ เค พี เอ นะครับ เอช เอฟ ก็คือ สามสิบเอ็ดจุดสองหนึ่ง เอช เอฟ จี ก็คือ สองร้อยเก้าจุดเก้าศูนย์ นะครับ เพราะฉะนั้นก็จะได้ เอช เอฟ ก็คือ สามสิบเอ็ดจุดสองหนึ่ง บวกกับ ศูนย์จุด หนึ่ง ห้าเจ็ด คูณกับ สองร้อยเก้าจุดเก้าศูนย์ นะครับ จะได้ H เท่ากับ หกสิบสี่จุดสอง กิโลจูลต่อกิโลกรัมนะครับ ต่อไปข้อ D นะครับ ข้อสุดท้าย โจทย์ต้องการ ให้เราหามวลของส่วนที่เป็น I นะครับ ก็คือ หา เอ็ม จี นะครับ เอ็ม จี เท่ากับเท่าไหร่ ปริมาตรนะครับ โทษ หาปริมาตรนะครับ ปริมาตรในส่วนที่เป็น I นะ ก็คือ วี จี ซึ่งค่า วี จี เท่ากับ เอ็ม จี คูณกับ วี จี นะครับ งั้นเราหาหา เอ็ม จี ก่อนนะครับ จากสูตร x เท่ากับ เอ็ม จี หารด้วย เอ็ม ที เพราะฉะนั้น เอ็ม จี ก็จะเท่ากับ x เอ็ม ที นะครับ x ก็คือ ศูนย์จุด หนึ่งห้าเจ็ด คูณกับ เอ็ม ที ก็คือ สี่ กิโลกรัมนะครับ ก็จะได้ เอ็ม จี เท่ากับ ศูนย์จุด หกสองแปด กิโลกรัม นี่คือมวลในส่วนที่เป็น I นะครับ ก็เอาไปแทนค่า ตรงนี้นะครับ ได้เป็น วี จี ปริมาตรในส่วนที่เป็น I ก็คือ เอ็ม จี ศูนย์จุดหกสองแปด คูณ วี จี นะครับ วี จี ก็คือ ศูนย์จุดหนึ่งสองสามสี่แปด นะครับ ก็จะได้ วี จี เท่ากับ ศูนย์จุด ศูนย์เจ็ดเจ็ดห้า ลูกบาศก์เมตรนะครับ ซึ่งก็คือ เจ็ดสิบเจ็ดจุดห้า ลิตรนะครับ